สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัวล้อ K1-SRR นะครับ ตัวนี้เป็นสเปค รถกระบะนะครับแต่ไม่ล้นนะ สเปคนี้จะเป็นสเปคขอบ สิบแปด กว้าง แปด นิ้วครึ่ง ออฟ ยี่สิบห้า นะครับเป็น หก รู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด เป็นสเปค หก รูทั่วไปเลยนะครับเป็นสีดำเงา กึ่งขอบเงินนะครับก้านดำนะครับตัวนี้เป็นล้องาน K นะ ล้อเบา Flowforming นะครับกับราคานะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ได้เป็นล้อเบาแล้วก็ล้อไม่ล้นนะครับผมกับตัวกระบะทุกรุ่นนะครับหรือ เอส ยู วี นะครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับไม่ล้นนะครับบอกเลยว่าไม่ล้นนะครับสเปคนี้ กระแสตอนนี้ต้องบอกเลยว่าสเปคไม่ล้นมันมาแรงมากนะครับ นี่นะครับล้องาน K วัน เอส อาร์ นะครับ ไปดูกันใกล้ๆดีกว่าปะ ดุมนะครับหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดเป็นสีดำเงานะครับ เป็นสีดำเงานะครับผมแล้วก็ก้านเป็นก้านกึ่งนะครับ กึ่งมิลลิ่งนะครับ ขอบจะเป็นขอบ ขอบเงาเลยนะครับ สวยมากๆนะครับขอบเงานะครับแล้วก็ มีความลึกนะ ความลึกตรงนี้อยู่ประมาณสองนิ้วครึ่งสามนิ้วได้เลยนะครับลึกมากนะ สองถึงสาม นิ้วเลยนะครับ ลึกจัดเลยนะครับกับสีดำเงาตัวนี้นะครับ สเปคขอบสิบแปดกว้างแปดนิ้วครึ่งออฟยี่สิบห้านะครับออฟยี่สิบห้านี่คือหุบ หุบนะครับถ้าอยู่ในรถกระบะ กับสเปคที่เป็นแปดนิ้วครึ่งด้วยนี่คือหุบเลยนะครับ สวยมากๆนะครับกับราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ รัดได้ยารัดได้กับยางทุกเบอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น ยางบางยาง หนาแล้วก็ยางอ้วนนะครับได้หมดเลยนะครับแล้วก็ยางเดิมติดร้านติดรถกับลูกค้าก็ใส่ได้หมดนะครับ แนะนำเลยนะครับกับล้อตัวนี้ ลาย K วัน เอส อาร์ ล้อเบา Flowforming นะครับ สวยจัดๆเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับเอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางตัวนี้อยู่นะครับ สนใจลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 นครทรัพย์ยางยนต์นะครับสวัสดีครับ Perfect.